ยินดีต้อนรับท่านเป็กกาซัสสู่ยานนิรันดร์ <laughs> ท่านเฟอร์ซิลัสท่านก็ตลกขึ้นเยอะเลยนะท่าน เรียกข้าเป็นท่านเปกาซัสเลยทีเดียวแล้วเนี่ย เอาละครับ นี่คือ SPECSPACE นะฮะ มา X กับนิรันดร์อพาร์ตเมนต์นะครับ นี่คือมารขาวแล้วก็มารดำ เหมือนเข้ามาสู่ยานแม่มากกว่า นี่คือ Social Distancing นะครับ ครอบครัวเราทั้งสองคนทั้งเป็กแล้วก็เฟิร์สเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้ว ซึ่งผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าอาบูลกับอาจิมมี่ครับ อยากรู้ว่าปล่อยให้เปลี่ยนบ้านเนี่ยมาเป็นยานแม่อย่างนี้ได้ยังไงครับทำไมถึงเกิดสิ่งนี้ขึ้นแล้วปล่อยให้ลูกทำได้ยังไงครับ
เป็นความใฝ่ฝันของลูก
อ๋อเหรอครับ
ที่จะทำอะไรใหม่ๆซึ่งอาจจะเหนือความคาดหมายของมนุษย์ก็ได้
<laughs> เพราะปกติเขาว่าเขาก็ไม่ค่อยคุยกับมนุษย์แล้วใช่ไหมฮะ
ก็ให้เขาสองคนเป็นคู่สร้างสรรค์อะไรที่แบบมันดูแล้วเป็นที่ประทับใจเอากับเรามนุษย์ที่ที่จะมาเยือนเรามีอะไรก็ขอให้ลูกลองคุยกันดูกันมันเกิดขึ้นได้ยังไงถึงเป็นนิรันดร์อพาร์ตเมนต์แต่จริงๆแล้วก็ชอบพอกับพ่อกับแม่ของของเราทั้งสองครอบครัว
ครับ อืม ชอบพอตอนที่หมายถึงอาจิมมี่ชอบพ่ออะไรเงี้ยเหรอฮะ
การเตะบอลทีมเดียวกัน
จริง
อ๋อ
แต่แต่บอลทีมเดียวกันแต่จริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยแม่คุณอ่ะชอบผมแน่นอน
ฮะ ว้าย เนี่ยผมอาจจะเกิดเป็นลูกสีดำบ้านนี้ก็ได้นะ หรือบ้านนี้อาจจะเกิดเป็นลูกบ้านนี้แหละ
เออ
แสดงว่านี่คือครอบครัวเรารู้จักกันจริงครับแล้วก็ฐานะที่ SPECSPACE เนี่ยก็เลยมาดูหน่อยว่ามันสวยขนาดไหนของจริงบอกเลยว่าเมียผมโผล่มาครั้งแรกพอขึ้นมาอยากจะจับสายตาเมียโอ้ ชาวโลกเขาอยู่กันตรงนี้เหรอเนี่ยมนุษย์ก็สร้างแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยงงไหมเอาจริงถามจริง
งงแล้วสวยมาก
เขาบอกคนก็ต้องมาเหรอ
มามาอยู่แล้ว
อ๋อนึกว่าฉีกมุกไปทางอื่น
ไม่มีมุก
ฉีกมุก นี่ไม่มีมุกหรือไม่มีสมอง
ไม่มี
ที่นี่สวยกว่าหรือว่าแม่ผมสวยกว่า
แม่ต้องสวยกว่า
เนี่ยเป็นไง
ดีมากลูกสะใภ้ฉัน
เป็นไง เราอุตส่าห์นี่มาถึงนิรันดร์อพาร์ตเมนต์เราอุตส่าห์มา
มานครปฐมก็ต้องกินข้าวหมูแดงนครปฐมสิ
เอาเหรอ
เดี๋ยวแม่ไปกินแล้วก็ลูกๆทำงานไปเดี๋ยวแม่ห่อมาให้
งั้น
ไปเถอะ เดี๋ยวไม่เสร็จ
คุณแม่รีบเจอกันครับเจอกันครับ
โอเคขอบคุณครับ นี่แหละครับในฐานะที่ครอบครัวเรารู้จักกันวันนี้เราก็เออเนาะ
คุยกันได้เรื่องได้ราว
เราเป็นคนบ้านโป่ง
ยังไม่ยังไม่จบอะไรแม่แม่บอกยังไม่จบ
เราเป็นคนราชบุรีเหมือนกัน
อันนี้ได้เหรอแม่
อ๋อ
คนงามบ้านโป่ง
โอเคโอเคคนเงี้ยกลับไปแล้ว
นี่
คนงามบ้านโป่ง
เออจริงด้วยนี่บ้านโป่งเชียงใหม่นู่นบ้านโป่ง
เอาบ้านผมอ๋อ
แต่ตอนนี้มาบ้านเขาแล้วก็มาคุยกับเขาดีกว่าจากบ้านกันมาเป็นยานแม่คิดยังไงอ่ะนิรันดร์อพาร์ตเมนต์ถึงเกิดขึ้นมา
อืมจริงๆตรงนี้เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบเป็นกิจการของคุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นปั๊มน้ำมัน
ที่ผมดู Driver คุณตอนเด็กๆมีปั๊มน้ำมันแล้วแบบดูหรูเบนซ์มาโรงเรียนคือตรงเนี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็คราวนี้พอมันหมดสัญญาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเขาถึงวัยเกษียณแล้วก็อยากให้เขาแบบชิลๆสบายๆอะไรเงี้ย
อ๋อก็เลยกลายมาเป็นอพาร์ตเมนต์อ่ะ
ใช่เพราะว่าอยู่ใกล้ มหาลัยศิลปากรด้วย
อืม
ใกล้ประตูฝั่งมาลัยแมนครับประมาณไม่เท่าไหร่ก็เดินได้เพราะตอนเด็กก็ไปโรงเรียนก็เดินไปขี่จักรยานไปอะไรเหมือนกัน
อืมฮึ อืมคือเฟิร์สใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่โตมาจากตรงนี้เหมือนกันจริงๆอยากเอาสองอย่างมารวมกันก็คืออยากทำงานศิลปะอะไรบางอย่างแล้วก็รู้สึกว่าถ้าอยากทำอะไรสักอย่างก็อยากให้มันอยู่เหมือนในปัจจัยสี่อันนี้ก็มันจะเป็นที่อยู่อาศัยสองอย่างนี้มารวมกันเป็นที่อยู่อาศัยกับงานศิลปะที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีพื้นที่ที่เปิดกว้างสำหรับอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับงานศิลปะใช่
อืม เพราะว่าจริงๆแล้วเฟิร์สก็เรียนด้านนี้มาด้วยถูกไหม
เรียนมาใช่ครับเรียนตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็ชอบ
เกี่ยวกับ อืม สำหรับ Mothership นี้คอนเซปต์หรือไอเดียแรกมันคืออะไร
จริงๆเหมือนให้ให้ให้ brief คำนิยามพวกแบบไปว่าเป็น art gallery ที่มีห้องพัก
ครั้งแรกอยากจะให้มันออกมาเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือตอนแรกไม่ได้เป็นแบบนี้
อืม จริงๆอ่ะอันเนี้ยมันคือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับจากที่คุยจริงๆมันจะมีสิ่งที่มันต่างออกไป
อืม
อย่างเช่นพื้นลานตรงนี้คือตอนเนี้ยมันมันมันเป็นแค่ปูนเปลือย
อืม อ่าฮะ
เฉยๆใช่ไหมก่อนหน้านี้อยากทำให้เป็นเป็นที่สำหรับน้องมานั่งอ่านหนังสือได้มานั่ง
อ่า
co-working อะไรอย่างนี้ได้เหมือนกับเจาะพื้นลงไปเหมือนเป็นขั้นบันไดอะครับแบบตรงนี้เป็นดาวอังคารใช้หินอ่อนสีแดงหินอะไร
เฮ้ย อ๋อมันเห็นเออทำไมฮะ
ไปไปมามา ปรับเหอะ
เฮ้ยแสดงว่ารู้สึกว่าอยากจะให้มันเรียบง่ายขึ้น
ใช่ก็เอาเรื่องฟังก์ชันด้วยนี่เราเอาความเป็นจริง
ไม่ได้เกี่ยวกับงบจริงๆเราจะทำอะไรเราทุ่มงบได้หมดเราเราลงเอาเกี่ยว
ใช่ เกี่ยว
<laughs> เกี่ยว
โอ้น้องจะล่อหินอ่อน หินอ่อนอิตาลีโอ้โห
โอ้โห แต่เห็น
แพงแพงกว่าทั้งตึกอีกมั้งเนี่ย
แต่ผมว่าอย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันจัดเป็นอีเวนต์ก็ได้
ใช
จัดเป็น่พื้นที่ขายของก็ได้ art space ก็ได้เนาะที่สำคัญคือพอมันไม่มี green space อะไรเข้ามามันทำให้รู้สึกว่าที่นี่มันล้ำอะดูเป็นยานแม่ถามจริงว่าความเป็นสามเหลี่ยมอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยมันสัญลักษณ์มาจาก slot machine หรือเปล่า
ต่อยอดมาจาก Slot Machine ด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าไอ้ shape เนี้ยเรา inspire มาจากอองค์พระปฐมเจดีย์ด้วยนำ shape outline มาใช้
อืมมัน shape อยู่ตรงนี้โหไม่งั้นพื้นที่ตรงนี้เนี่ยผมขอมาเช่าได้ไหมฮะแล้วก็ขายไอติมลอยฟ้าตอนเด็กๆผมกินนะฮะไอติมลอยฟ้า
โอ้เออได้เออดีเลยฮะ
ฟุตไปแล้วก็ลงมาโบ๊ะโอ้โห
สูง
ใช่ป่ะอ๋อเอ้ยพื้นที่ขายของใช่แล้วเอานี่ขายของเลยเหรอฮะเนี่ย
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
มี tie-in ด้วยเหรอฮะ tie-in จากลูกค้าเหรอฮะเปล่า tie-in จากเจ้าของสถานที่ครับยังไงครับยังไง
เป็นอเนกประสงค์เลยก็คืออยากอยากให้ตรงนี้มันมี
อืม
activity หรือว่าอยากสร้าง community ตรงนี้ให้มันให้มันมีความเคลื่อนไหว
อืม จริงๆมันต้องเป็นอย่างนั้นนะ
ในจังหวัดมหาลัยหรือน้องๆนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับจะมาทำกิจกรรมอะไรหรือทำธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าหรืออะไรก็คือแบบอยากให้มันเป็นที่ของคนคนนครปฐมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม แต่ทำไมอ่ะวัสดุทำไมต้องโปร่งขนาดนี้แล้วก็ต้องใช้เป็นแบบเหมือนตะแกรงเหล็ก
จริงๆมันจะเป็นช่องเท่าๆกันนี่แหละเป็น pattern เดียวพอทำออกมาแล้วมันรู้สึกมันแข็งก็เลยก็เลยคิดว่าทำให้มันเหมือนเหมือนอารมณ์แบบมันดูเหมือน random แหละแต่ว่า random แบบตั้งใจเพื่อที่ลดความแข็งกระด้างของดีไซน์ลงด้วยอย่างน้อยก็เขาก็อยู่สี่ปีใช่ไหมเรียนปีหนึ่งถึงปีสี่ก็ไม่อยากให้เขาเบื่อด้วยแล้วก็เรื่องของฟังก์ชันมันก็ได้เป็นแบบกันตกเป็นอะไรอย่างนี้ไปด้วยที่สำคัญก็คือยุคนี้ยุคโซเชียลใช่ไหมคืออย่างแรกๆที่ทุกคนมาก็คือต้องถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 ไอ จี ช็อตต้องมาอ่ืม
อ่าใช ก็คิดเผื่อไปให้เลยเดี๋ยวพาไปทัวร์ดีกว่า
มีมุมอื่นอีกแล้วผมว่ามุมแกนตรงกลางนี่ก็สวยนะตรงเนี้ยขึ้นทางไหนเนี่ย
ใช่ใช่หลายมุม
บอกตรงเข้ามาผมก็งงในยานแม่เหมือนกันนะ
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนดีกว่า
โอเคไป โอ้
เฮ้ยอ่ะอีกชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวยังไม่ถึง
ยังยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ไป
โอเคถึง
โอ้โห เฮ้ยวิววิวเหมือนกันเนี่ยทีหลังพาขึ้นบันไดก็ได้
อ่ะคราวนี้เรามาถึงแล้วพาไปดูห้องพักเลยดีกว่า
โอเคไปเฮ้ย
เอ้ย
โอ้โห
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โห นี่พี่อวยน้องเหรอเนี่ยนี่ได้อยู่เหรอนี่ปลอมจับได้มากเอาใหม่ที่ลองนะฮะสี่สามสองใหม่สิเดี๋ยวเฟิร์สเฟิร์สเอาใหม่เอาแบบเล่นแบบจริงๆนะจริงๆ
อ่ะโอเคเรามาถึงแล้วเดี๋ยวไปดูห้องเลยดีกว่าไปดูห้องพักเลยดีกว่า
โอเคโอเคได้ไปอุ้ย อุ้ย ครับครับพอครับอ่ะขึ้นมาตอนนี้อยู่ชั้นอะไรเนี่ย
ชั้นสี่
สี่
โดยที่มีทั้งหมดกี่ชั้น
หกชั้นค่ะ
อืม
ชั้นสองเนี่ยจะเป็นชั้นอเวนิวพี่เป๊ก
อ่า
มีห้องพักทั้งหมดก็สี่ชั้นเพราะรวมเป็นชั้น Avenue หนึ่งชั้นที่จอดรถหนึ่งชั้นแล้วก็ทั้งหมดมีกี่ห้อง
เจ็ดสิบสองห้องค่ะ
ห้องของนิรันดร์มีอะไรบ้าง
ก็คือจะมีทั้งหมด สาม ขนาดนะคะ S M L ขนาด
อืม
S คือ ยี่สิบแปด ตารางเมตร ส่วนไซส์
อืม
M เนี่ย สามสิบแปด ตารางเมตร แล้วก็ไซส์ L เนี่ย มี สอง ห้องนอน ห้าสิบสี่
อืม
ตารางเมตร
พาพี่ไปคุยในห้องได้ไหม
โอเคได้ค่ะ
เพราะว่าพี่เนี่ยบอกเลยว่าให้ความสำคัญเรื่องการหลับนอนมาก ฉะนั้นพี่จะไปดูหน่อยซิว่าห้องทั้ง S M L ต่างกันยังไงแล้วก็น่านอนขนาดไหนตามมาครับ
เย้ไปเลยครับ
เชิญกับเฟิร์นไม่ต้องเขินไม่ต้องอายครับเฟิร์นสบายๆเพราะว่าตอนนี้เราจะตลกน้อยลงแล้วผมว่านี่คืออพาร์ตเมนต์ยุคใหม่
อืมอย่างห้องเนี้ยจะเป็นไซส์ M ค่ะ
พี่ว่าสองคนก็ได้แล้วห้องมันก็ใหญ่ขึ้นนะ
ค่ะ
แล้วพอเข้ามาข้างในแล้วพี่ก็รู้สึกว่ามันมีแบบโต๊ะลอยตัวนี่คือ built-in มาให้เลย
ใช่ค่ะที่อยากทำอ่ะเพราะว่าส่วนตัวเคยมีประสบการณ์เหมือนอยู่หอพอเรามีโอกาสตรงเนี้ยค่ะอยากให้คนเหมือนรู้สึกว่าเอ้ยได้อยู่ห้องตัวเองได้ดีไซน์เรียนสี่ปีอ่ะมันเหมือนแบบเป็นชีวิตเขาแล้วอ่ะพี่เป๊ก
มากกว่าหอพักเขาเรียกว่าบ้านมีโซนตรงนี้ก็คือจากไม้ให้มันโซน homey อบอุ่น
ค่ะ
นี่เหมือนเป็นการแบ่งฟังก์ชันอะแข็งแรงมากขึ้นหนัก้ขึ้น
ทำครัวก็ได วางของดีไซน์เป็นวางแบบทำสวนอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆแล้วก็ตรงเนี้ยค่ะตู้เอาไว้เก็บคือถ้าของเยอะมันก็จะยังดูเรียบร้อยอยู่อ่ะพี่เป๊กอันนี้นอนได้นะคะ
เวอร์ไป
เอ้ย
นอนในไหนเนี่ยเหรอ
ใช่
อย่างนี้นะเฮ้ยพื้นที่มันกว้างนะ
กว้างมาก
อย่าเลยปล่อยให้เป็นตู้เสื้อผ้าดีกว่านะอันนี้คือเป็นตู้เสื้อผ้าที่กว้างมากและพี่ชอบความเป็นมินิมอลตรงเนี้ยมัน
ปุ่มกดมามาแล้วก็มีระเบียงด้วยค่ะตรงระเบียง
ระเบียงอยากจะพาไปดูแต่ตอนนี้ลมฝนฟ้าพัดพามายานแม่ระเบียงความกว้างก็ถือว่ากว้างเลยนะ
ใช่
จะตากพงตากผ้าหรือว่าจะออกมาชิวๆข้างนอกก็ได้เหมือนกันจัดสวนข้างนอกก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
นะเพราะแสงก็ลงได้เหมือนกันนะครับ มันรู้สึกว่าเหมือนบ้านก็คือความเป็นไม้เนาะความเป็นโทนสีขาวอะแต่อันนี้เป็นกระเบื้องลายไม้ที่คัดสรรขึ้นมาราคาก็จะสูงขึ้น
อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฉะนั้นก็ไม่แปลกใจที่ใครที่มาเช่าในราคาที่จะสูงขึ้นนิดหน่อยคุ้มมากกับการที่เรารู้สึกเหมือนอยู่บ้านสี่ปีอะ
ใช่ใช่พี่เป็ด
สุดยอดมาก
อืม
นอกนั้นเราสามารถ decoration เองได้หมดเลยนี่คือห้องไซส์ M ครับดูมีห้องไซส์ใหญ่กว่านี้
ค่ะ ใช่ค่ะไซส์ L ค่ะ
คือไซส์ L เฟิร์นเฟิร์น ไม่เล่นแล้วลูก ไปไซส์ L เลยลูกโอ้ยวิวไปหมดตั้งแต่กระโดดขึ้นมาพร้อมเฟิร์สแล้ว นี่คือห้องไซส์ L
ก็คือจะมีทั้งหมดสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็มีห้องนั่งเล่นแล้วก็มีระเบียงที่แบบใหญ่มากทั้งหมดห้าสิบสี่ตารางเมตร
ถ้าพี่แค่แบบมีเพื่อนสนิทมันอย่างน้อยมันช่วยกันได้ช่วยกันติวหนังสือได้ช่วยกันดูแลกันได้พี่ว่าห้องนี้ตอบโจทย์มากเลยเพราะมีสองห้องนอน
ใช่ค่ะ อืม หรืออย่างแบบพี่น้องอย่างเงี้ยคือเฟิร์นกับพี่เฟิร์นเคยอยู่หอถ้าเราเป็นพี่น้องผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันแต่เราอยากมี
เอ้ย
space เนี่ย
อือหือ
เราจะทำยังไงดี
อือหือ
มันก็เลยเป็นที่มาของไอเดียห้องนี้ค่ะ
อ่ะนี่ก็คือห้องไซส์ L นะครับซึ่งก็น่าอยู่เลยทีเดียว
อืม
อืมได้ข่าวว่าเต็มเกือบหมดแล้วนี่
ไปค่ะ เดี๋ยวรอรายการนี้ออกค่ะ
เฮ้ย
<laughs>
หมายถึงคนจะจอง
ไม่รู้
cancel กันไปหมดแล้วจ้าไม่ได้มีสาระอะไรเลยทั้งสิ้นเลย ในความรู้สึกของผมเองที่มาที่นี่แบบที่คุณเฟิร์สและคุณเฟิร์นเนี่ยบอกจริงว่ามันคือ art ผสมกับที่พักจริงๆถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบ
ใช่
art เราชอบดีไซน์มันจะอยู่อย่างมีความสุขอะผมว่าออกแบบเรื่องราวโลกภายนอกไม่ได้
อืม
แต่มันออกแบบโลกภายในได้
ใช่ ใช่
และฉะนั้นความสุขเราสามารถสร้างได้
อืม
โดยที่ ก็จับจองสักห้องแล้วกันนะครับ
อ่า
<laughs> ใครที่ชอบดีไซน์ใครที่ชอบ art ผมว่ามันก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับนิรันดร์อพาร์ตเมนต์นี่เป็นไง
อืม ลูกค้าเข้าแล้วนะคะตอนนี้
อ่ะ เฟิร์น
งั้นเดี๋ยวเฟิร์นไปคุยกับลูกค้าก่อนละกัน
อ่ะเฟิร์น
บ๊ายบาย
เอางั้นเลยเหรอ พี่ละเฟิร์น อ่ะยานแม่นิรันดร์อพาร์ตเมนต์เนี่ยมีการปรับยังไงในช่วงของ New Normal Living บ้าง
ก็จะใช้ระบบสแกนใบหน้าเฉพาะคนที่เป็นผู้พักอาศัย
อ๋อที่แท้นิรันดร์อพาร์ตเมนต์ก็คือ
ก็จะปลอดภัยขึ้น
iPhone นี่เองอ๋อสแกนใบหน้าเหมือนกัน
ก็สกรีน
ปลอดภัยสกรีนแล้ว
คนด้วย
แล้วนั่นคือ New Normal Living ก็คือเอ่อทุกอย่างปรับมาตรการ
ตามสถานการณ์เลยใช่
ทุกอย่างตามสถานการณ์ทุกอย่างหมดเลยแล้วก็มีการเว้นพื้นที่ของพวกร้านค้าใช้สอยที่เข้ามาด้วยใช่ไหมตอนนี้ก็คือมีร้านค้าที่เริ่มเข้ามาเช่าแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ เริ่มเข้ามาสนใจติดต่อ
เพราะตอนนี้ มีคนมาพักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ละเยอะพอสมควร
ก็น่าจะ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้โหแต่ตอนนี้ที่ที่ขายอยู่ยังไม่เต็มนะครับก็คือ
ใช่ใช่ อ่าร้านค้าใช
ห้องเช่าร้านค้าซึ่ง่คุ้มมากนะผมว่าอยู่ประจำแล้วคือเป็นร้านที่ผู้เข้าพักต้องการอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วก็ใช้บริการตลอดผมว่าโอ้โหคุ้มเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่
return ก็เร็วเหมือนกันนะตรงเนี้ย
ใช่ครับร้านทุกแนวทุกประเภท
อือฮึ
ก็เข้ามาคุยกันได้เลย
ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับนี่นี่นี่
นี่ <laughs> สั่งได้
สั่งได้สั่งได้สั่งได้อ่ะคือในมุมของเฟิร์สเนี่ยคิดว่า SPECSPACE ก็คืออยู่ที่ใช่ไปที่ชอบ
อืม
จะคิดว่าที่ใช่ที่ชอบของเราเนี่ยแบบ SPECSPACE ของเราคือที่ไหน
อืม ห้องนอนนี่แหละ
อือฮึ
ห้องตัวเองเพราะว่า
อืม
เดินทางเยอะก็จะไม่ชอบการเดินทางอยู่ห้องนอนเรียบง่ายสงบคือจริงๆที่ใช่ที่ชอบของเราคือที่ไหนก็ได้ที่มันสงบเราสงบใจได้แล้วก็มีมีความเป็นส่วนตัว
อืม ก็คือจบที่หลีกหนีความวุ่นวาย
ใช่
อยู่กับตัวเราเองได้มากที่สุดบางทีคนเราควบคุมอะไรมันภายนอกมันยากแต่ถ้าควบคุมภายในได้แล้วมันอยู่กับพื้นที่ที่เรามีความสุขเป็น
อืม
SPECSPACE ได้จริงๆเนี่ยเฮ้ยแค่นั้นมันก็สุขใจแล้ว
ใช่
ขอบคุณท่านมากที่มาส่ง
ยินดีมากครับ
ถึงเวลาแล้วที่ข้าต้องกลับดาว ยานข้ามาแล้ว
อ่ะ ท่านจะกลับแล้ว
อืม
ท่านดาวอะไรของท่านเนี่ย
ดาวข้างนอก อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากตรงนี้หรอก แล้วเดี๋ยวข้าจะมาเยี่ยมมนุษย์ชาวนิรันดร์ใหม่
ร้อยกว่าโลร้อยกว่าโล
ไม่ไกล I say goodbye my friend.
I say goodbye เอาไว้กลับดีๆกลับดีๆ I say goodbye
เอาไปเอาไป ไม่ได้ไม่ได้เอาไป
ยินดีต้อนรับท่านเป็กกซัสทู ทูทู สู่สู่
ชอบชอบ
ทู
อันนี้เอาอันนี้เอานะครับอันนี้เอาอันนี้ปุ๊บอัดกันไปเลยนะฮะเสียงอะไรดังจังเลยเนี่ย ลูกค้าเลยแม่กูนี่แหละเข้ากล้องไงแม่ คุยเล่นอะไรครับแม่ โอ้ คัดอะไรแล้วแม่มันคัดตั้งแต่แม่เสียงเข้าแล้วเนี่ยมันไม่ได้ต้องเอาใหม่แล้วเนี่ย ฝากกดไลค์กด subscribe กระดิ่งกิ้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 งได้นะครับกับ SPECSPACE อยู่ที่ใช่ไปที่ชอบครับ